ขับเคลื่อนอนาคตที่ดีที่สุดไปกับ Europa Motor ในงาน Drive the Future ยกขบวนยนตรกรรม BMW หลากหลายรุ่น และข้อเสนอพิเศษมาไว้ให้คุณ พร้อมสัมผัสตัวจริงของรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Electric ที่ทั้งทรงพลังและรักโลก และยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำสมัย ที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้ง่าย และลงตัวมากยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ อา ไอ รีวิวนะคะ วันนี้ อา ไอ อยู่นอกสถานที่ค่ะ เพราะว่าพาคุณผู้ชมนะคะ มาที่นี่เลยศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองค่ะ เพราะว่ายูโรป้ามอเตอร์ของเรานะคะ ได้นำรถ BMW หลากหลายรุ่นนะคะ มาให้คุณได้สัมผัสกันแบบใกล้ชิดเลยค่ะ ที่นี่เซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองชั้นหนึ่งนะคะ ในงาน Drive the Future ค่ะบอกเลยว่างานนี้เนี่ยมีรถ BMW น่าสนใจหลายรุ่น และนอกจากนี้ก็มีแคมเปญสุดพิเศษที่ห้ามพลาดอีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าในงานมีรถอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ เดี๋ยวต้องไปทางด้านนี้เลย สวัสดีค่ะพี่โอ๊ต
สวัสดีครับ
พี่โอ๊ตงานนี้เรานำรถ BMW รุ่นอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันบ้างคะ
ครบอย่างนี้ดีกว่าครับใช้คำว่าครบทุกรุ่นนะครับเริ่มตั้งแต่รถไฟฟ้าที่เรามีขายแล้วก็รถที่เป็นสันดาปหรือรถ
อ่า ค่ะ
plug-in hybrid ก็มาครบหมดครับ
อืม เดี๋ยวมาดูโซนรถไฟฟ้ากันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ฝั่งรถไฟฟ้าแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ด้านนี้เลยด้านหลัง อันนี้รุ่นอะไรคะ
คันนี้จะเป็น ไอ เอ็กซ์ สาม ครับ ตัว Inspiring
อ่า
นะเป็นตัวเป็นตัวที่เราใช้ ขายในปัจจุบันแล้วกันนะครับราคาเริ่มต้นที่น่ารักมากๆอ่า
ค่ะ อืม สนใจก็มาลองดูกันได้ แล้วก็ภายในก็กว้าง แล้วก็นั่งสบาย เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แบบครอบครัวนี่นิยมมากเลยนะรุ่นนี้อ่า
ใช่ใช่ครับครับ
วิ่งได้ไกลมากด้วยนะ อันนี้จะเป็นแนวแบบลุยๆหน่อยนะ
ใช่ครับ adventure นิดๆนะครับ
อ่า
แต่ก็ยังใช้งานในเมืองคล่องตัวความคล่องตัวการดูแลรักษาง่ายๆครับ
ค่ะ อ่า มาดูด้านนี้กันต่อเลย นี่ก็เป็นแนวแบบสปอร์ตขึ้นมาแล้วอ่า
ใช่คันนี้จะเป็นเป็นอ่า ไอ ห้า ครับ เอ็ม หกสิบ คือตัวท็อปสุดของ ไอ ห้า เลยก็คือรถไฟฟ้า
อืม
ที่แรงม้าเนี่ยสูงสุดถึงตั้ง หกร้อยหนึ่ง
หกร้อยกว่าแรงม้า
หกร้อยแรงม้าครับเลยโดนถูกย้ายจากจากจาก
โอ้โห
segment ซีรีส์ห้า กลายไปเป็นอยู่ใน
ค่ะ
M
อ๋อ
อ่านะครับแรงม้าก็สูงมากครับ
ค่ะ
ออปชั่นครบแรงม้าสูงระยะทางวิ่งได้ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันได้เพียงพอสบายๆ สี่ถึงห้าร้อย กิโล
อ๋อ แล้วดีไซน์ก็สวยด้วยนะ คันนี้ชุดแต่งอะไรต่างๆนะคะ ก็คือแบบดูสปอร์ต ดูแบบล้ำมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วสีก็สวยด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้สีพิเศษของรุ่นนี้เขาเลยเนาะ
อ่า ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าชอบนะคะ มาลองนั่งกันได้เลย แล้วก็มาดูกันได้เลยว่า เอ๊ะ รุ่นนี้เป็นยังไงเออ
ออปชั่นครบครบออปชั่นล้ำๆมีอะไรบ้างในคันนี้ครับ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเรามีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นไฮไลท์ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ และมาถึงรถ BMW รุ่นนี้ค่ะ ที่เป็นไฮไลท์ของงานและพลาดไม่ได้เลย นี่คือรุ่นอะไรคะพี่ยศ
ไอ เอ็กซ์ ห้าสิบ ครับนะครับ
อ่า
คันนี้ใช้คำง่ายๆเลยว่า Born Electric ครับหรือเกิดมาเป็นไฟฟ้าโดยตรง
นี
นะครับไม่มีแพลตฟ่อร์มของเครื่องยนต์หรือรถสันดาปเลยนะครับ
ค่ะจุดเด่นของรุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง
ระยะทางครับ
อ่า
แรงม้าอยู่ที่ห้าร้อยแรงม้าแล้วกันนะครับห้าร้อยเฉลี่ยอยู่ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อย ค่ะ
วิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ประมาณหกร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ
โอ้หกร้อยกว่าโลนะ
แต่เคยมีคนทำได้เกือบเจ็ดร้อยนะครับ
วิ่งได้ไกลมาก เหรอคะ
มามันอยู่ที่พฤติกรรมการขับเนาะ
อันนี้เออขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละท่านแล้ว
ใช่ครับออปชั่นครบนะครับภายในกว้างนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบเครื่องเสียงเบาะนั่งเบาะร้อนเบาะเย็นเบาะนวด
ค่ะ อืม ค่ะ
ครบหมดในคันนี้
ใครที่ขับรถอยู่นะคะ แล้วก็เป็นรถเครื่องยนต์น้ำมันอย่างนี้เนาะ ก็อยากจะเปลี่ยนมาขับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าต้องลองมานั่ง
ใช่ครับ ใช่
ลองมาดูเลย เพราะว่าคุณจะได้สัมผัส feeling อีกแบบหนึ่งที่แตกต่างไปเลยเนาะ
คนละอารมณ์กับรถเครื่องยนต์ครับ
อืม อ่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมแบบอยากรู้ feel ในเรื่องของการขับขี่อ่ะพี่ยศ เรามีรถให้ทดลองขับด้วยไหมคะ
ต้องบอกว่า Europa Group นะครับ Europa Group เนี่ยมีรถให้ทดลองขับเกือบทุกรุ่น
อ่า
นะครับ
ซึ่งงานนี้เราก็เตรียมรถมาให้ด้วย
ใช่ครับในงานนี้เรามีรถให้ลองอยู่สี่ห้ารุ่นครับนะไฟฟ้าล้วนก็มี
ค่ะ
plug-in ก็มีนะครับรถ plug-in รถไฮบริดก็มีแล้วก็เครื่องยนต์ก็มี
ค่ะ ค่ะ
นะ
มาลองกันได้เลยค่ะ แต่รถเราไม่ได้มีแค่นี้
ใช่เดี๋ยวเราไปดู
ด้านนู้นมีอีก
อีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สำหรับเมื่อกี้ค่ะ เราก็ได้ชมรถไฟฟ้ากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวทางด้านนี้ก็มีรถ BMW รุ่นอื่นๆ มาให้ได้ชมกันอีกหลายรุ่นเลย นี่ก็คือโชว์อยู่ประมาณ ห้า คันเลยเนาะพี่ยศ
ห้าคันห้ารุ่นครับเป็นห้ารุ่นนะครับ
อ่า เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามีรุ่นอะไรบ้างค่ะพี่ยศ
ที่อยู่ตรงฝั่งนี้นะครับจะเป็นรถทั้ง พี เอฟ ก็คือรถ Plug-in Hybrid และก็รถที่เป็นเครื่องยนต์นะครับก็คือจะมี
อ่า ค่ะ
เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ M Sport แล้วก็เป็น
อ่า
ห้าสองศูนย์ ดี ด้านหลังนะครับแล้วก็เป็นฝั่งซ้ายมือผมจะเป็นตัวของ
ค่ะ
สามสามศูนย์ อี นะ Plug-in Hybrid
Plug-in Hybrid ค่ะ
และคันด้านหลังด้านซ้ายครับ ซี ที่ห้า สีขาวจะเป็นรถ ห้าสามศูนย์ อี M Sport ก็คือเป็น Plug-in Hybrid เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกวันนี้ที่บอกน้องไอไว้ว่าวันนี้เรานำมาจัดโชว์ให้ครบแทบทุกรุ่นเลยครับ
อ่า ใช่ คุณผู้ชมชอบรถแนวไหนสไตล์ไหนนะคะ แบบไหนที่เป็นคันที่ใช่อ่ะมาลองดูในงานกันได้ เรามีเจ้าหน้าที่ปรึกษาการขายพร้อมให้คำแนะนำแล้วก็มี BMW Genius นะคะ ที่จะอธิบายถึง product รถแต่ละรุ่นนะคะ จุดเด่นของแต่ละคันจะได้รู้ว่าคันไหนเป็นคันที่ใช่สำหรับเรา แต่วันนี้เนี่ยอายืนกับคันนี้แล้วก็ต้องพูดถึงคันนี้ซะหน่อย นี่คือ BMW รุ่นอะไรคะ
เอ็กซ์ สาม สามสิบ อี ครับ M Sport นะครับ
อ่า
จุดเด่นหลักๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คือหนึ่งเลยเรื่องเป็นของเป็นรถ Plug-in Hybrid ซึ่งสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยได้สูงสุดถึงประมาณสักในสเปคอยู่
ค่ะ
หกสิบ กิโล ใช้งานจริงอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
สี่สิบถึงสี่สิบเจ็ด กิโลโดยประมาณนะครับ
อ่า
แล้วก็บวกกับเครื่องยนต์บวกกับมอเตอร์รวมกันแล้วเนี่ยได้พลังแรงม้าสูงสุดถึง
ค่ะ
สอง ร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า
โอ้โฮ
ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time Auto นะครับ
อา
คือแปรผันเองอัตโนมัติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรถ บี เอ็ม ที่เป็น Plug-in Hybrid เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าคุณจะใช้ไฟฟ้าล้วน ใช้เครื่องยนต์ล้วนนะครับเลือกเลือกใช้ได้พลังงานได้นะครับ
ค่ะ อืม แล้วก็มา
เทคโนโลยีข้างในอย่างเช่นพวกออป่ชันหน้าจอต่างๆ
ใช ค่ะ
Apple CarPlay Android Auto มีครบหมดนะครับ
ค่ะ
หลังคา Panorama Glass Roof
นี่ จะบอกว่าข้างในอะกว้างมาก ๆ เลย อยากให้มาลองนั่งกันเลยนะ นั่งสบายกันทั้งครอบครัวเลย
พับเบาะพื้นที่เก็บสัมภาระก็เยอะครับ
อืม ใส่ของได้ ใส่ถุงกอล์ฟได้สบายเลยแล้วก็คันนี้ได้ชุดแต่ง
ได้ครับ ได้ครับ
M Sport ด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็สีคันนี้ก็สวยมากเลยนะคุณผู้ชมดูสิคะคันนี้สีน้ำเงินพิเศษเลยนะ
น้ำเงินไม่ว่าครับ ตัดกับกระจังหน้าสีดำ
เออเท่มากเลยค่ะ
นะเป็นแล้วก็ได้กล้อง สามร้อยหกสิบถ้าจะมองก็จะเป็นกล้องอ่ากล้องรอบคัน
อา นี่โอ้โฮ
คือออปชันมาครบหมดครับในรถตัวนี้เนาะ
ใช่ ราคาก็ดีด้วยนะ รถทุกรุ่นทุกคันบอกเลยงานนี้ราคาพิเศษแน่นอนค่ะ สนใจมาสอบถามรายละเอียดมาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ และแน่นอนก็มีรถให้ทดลองขับเช่นเดียวกันด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม มาสัมผัสกันได้เลยค่ะในงานนี้ค่ะ สำหรับงาน Drive the Future ค่ะ มีขึ้นวันนี้นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ศูนย์การค้า Central Plaza พระราม สอง ค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ และในงานนี้มีอะไรพิเศษและน่าสนใจบ้างคะพี่ลูกพีช
สำหรับลูกค้าที่จองภายในงานนะคะ รับทันทีค่ะ กล้องบันทึกภาพ BMW เวอร์ชันล่าสุดค่ะ มูลค่า สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และ
ว้าว
บัตร Starbucks ค่ะ มูลค่า หนึ่งพัน บาทค่ะ
นี่ไปทานกาแฟชิลๆกันเลย แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
สำหรับลูกค้านะคะที่ออกรถ วี อี วี นะคะ เรามี wall box พร้อมติดตั้งให้ค่ะ
ค่ะ
และ BMW นะคะ Protect ประกันภัยนานสูงสุด สาม ปีค่ะ
อืม
บี เอส ไอ นานสูงสุดอีก หก ปีค่ะ มาพร้อมกับ
ค่ะ
warranty แบตเตอรี่ค่ะ แปด ปีค่ะ
อืม โอ้โฮ สูงสุด แปด ปีแบบนี้นะคะ ก็ใช้รถได้แบบอุ่นใจกันเลยค่ะ สำหรับท่านที่สนใจค่ะ ต้องรีบมาจองในงานของเรากันแล้วนะคะ บอกเลยได้รถ BMW คันใหม่ แล้วก็ได้ของแถมฟรีไปอีกหลายรายการเลยล่ะค่ะ ถ้าอยากมานะคะ ก็มาได้เลยที่เซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองชั้นหนึ่งค่ะ วันนี้อายกับพี่ลูกพีชต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ